สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับเดี๋ยวเชิญได้เลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลย
ครับ
ทุกคนนะขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งครั้ง มันต้องอย่างนี้ฮะ มันต้องอย่างนี้ครับ โอ้ยฝั่งนู้นนะฮะ ดีมากครับทำดีแล้วนะฮะทำดีแล้วนะฮะ อ่ะ ก่อนอื่นให้สองคนนะครับ ทักทายทุกคนนิดหนึ่งฮะ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็สวัสดีZonZon NanaNu แล้วก็มามี Zunshine ทุกคนเลยครับ
สวัสดีครับ
อ้าวไม่มีเสียงแล้วอ่ะ
เออ ฝั่งนี้มีเสียงอยู่เปล่ามีเสียงอยู่เปล่า เป็นไงบ้าง
โอ้โห
เป็นไงบ้างช่วงนี้
อ๋อพอ โอเค
โอเคนะก่อนอื่นนะครับ วันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาเจอทุกท่านนะครับ ผ่านนะครับทาง SnakeBrand นะฮะ
ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับผมเพราะว่าเราก็ใช้ SnakeBrand มาตั้งแต่เด็ก บังเอิญแบบว่ากลับบ้านไปตอนสงกรานต์เชียงรายพ่อแม่ก็ยังใช้อยู่เหมือนกัน
ครับผม เชียงราย
เป็นนิดหน่อยครับครับใช่ครับก็
ครับผม
SnakeBrand ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆเลยครับซึ่งคิดว่าไม่มีใครไม่รู้จักครับที่บ้านผมก็ใช้มาตั้งนานมากๆเลยครับ
ครับผม ครับผมเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญผมว่าถ้าใครได้ทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ครับทั้ง3กลุ่มคุณจะตกหลุมรักมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนก่อนอื่นถามนิดนึงช่วงนี้งานเยอะมากงานเยอะมากจริงๆนะฮะได้พักผ่อนไหมพักผ่อนบ้างไหมช่วงนี้
ได้พักอยู่ครับ
พักอยู่แปลว่า พัก
ได้พัก
พักอยู่ใช่ไหม
เพราะว่าช่วงสงกรานต์ก็มีเวลาพักผ่อนครับผม
อ๋อช่วงสงกรานต์มีเวลาพักผ่อนนะครับแต่ว่าสองคนนี้ฮอตมากจริงๆเลยนะมีงานเยอะมากจริงนะฮะจริงๆพี่นะบอกรักตรงๆนะฮะทำงาน5วันติดก็คือผิวพรรณก็อ่อนแรงแล้วอยากถามนิดนึงมีเคล็ดลับในการดูแลผิวพรรณอย่างไรเพราะว่าเอาจริงนะไม่ได้ขิงฝั่งนี้นะแล้วก็ไม่ได้ขิงฝั่งนู้นนะ ผิวดีมากจริงๆนะฮะช่วยบอกเคล็ดลับนิดนึงได้ไหมครับ
จริงผิวดีจริง
ผิวดีจริงนะฮะ
เฮียก็ดี
อ่ะผิวดีนะเชื่อครับเชื่อฮะมีวิธีดูแลผิวอย่างไรบ้างครับ
ครับ จริงๆผมชอบดื่มน้ำครับ
ครับ
ผมคิดว่าน้ำก็สำคัญมากๆเหมือนกันครับชอบดื่มน้ำผมดื่มน้ำวันหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
8 โอ่ง
8 โอ่ง
เยอะเกินเฮีย
เยอะเกิน
เยอะเกินนะฮะ
เยอะไปนิดนึงครับ
แต่หนูดื่มน้ำเยอะมากเมื่อวานยังบ่นเฮียอยู่ว่าเฮียดื่มน้ำน้อยเนี่ยดูปากแห้งหมดแล้ว
อ๋อดื่มน้ำเยอะมาก อ๋อ
เมื่อวานทำงานก็คือ ดื่มไปเลยฮะ3 ขวดทีมงานก็มาเติมเรื่อย
อ๋อ
แล้วก็เข้าห้องน้ำ
คุณพี่ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะฮะคุณพี่ดื่มน้ำเยอะก็อยู่กัน2คนแล้วนะฮะเราจะ
ๆใช่ครับ
เอาพี่เต้นกลับมา
ไม่ทิ้งกันนะทุกคนนะฮะ
เราจะไม่ทิ้ง
ก่อน
กลับมาก่อนใช่ไหม
กันนะกรรมกรนะ
อ่ะดื่มน้ำแล้วก็ไงอีกครับให้ผิวแบบถ้าผิว ชุ่มชื่นอย่างที่ทุกคนได้ทราบการเพิ่งผ่านเทศกาลสงกรานต์ทุกคนได้เล่นสงกรานต์ไหมฮะเมื่อกี้เดินมาหลายคนบอกว่าพี่ใช่พี่เจนเปล่าทำไมผิวคล้ำขึ้นมีเคล็ดลับในการดูแลผิวให้กระจ่างใสและ
อืม
bright ยิ่งขึ้นไหมฮะ
มีอยู่แล้วครับ
จริงเหรอนะฮะ
ใช่ครับผมก็ปกติผมจะชอบทาโลชั่นด้วยครับหาครีมบำรุงผิวครับที่สำคัญผมรู้สึกว่าอยู่เมืองไทยต้องหาผลิตภัณฑ์ที่มี UV filter ครับ
นี่
ใช่มันต้องกัน
อ๋อเพราะว่าเมืองไทยมันร้อนใช่ไหม
ใช
ใช่เพราะเมืองไทย่ร้อนมากยิ่งช่วงนี้ร้อนแบบว่าไฟแลบ
ครับผมไฟแลบครับ
เลยครับ <laughs> รู้สึกเหมือนผิวจะไหม้ขึ้นทุกวันทุกวันเลยครับ
ไฟแลบ <laughs> ใช่ต้องเป็นแบบพวกแบบสารสกัดจากธรรมชาติครับผมแล้วเรารู้สึกว่าเราส่วนตัวเราชอบมีความแบบ
ครับผม
ชอบทาโลชั่นที่ไม่มีความแบบเหนียวโหนดหนะครับผมแล้วก็มีความแบบเย็นสบายด้วย
อ๋อ ครับนะฮะเอางี้ถ้าเราพูดถึงแล้วนะครับเราชอบจากสารสกัดจากธรรมชาตินะครับและถ้าเวลาซีนุนิวเวลาเลือกผลิตภัณฑ์สักหนึ่งผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวเนี่ยมีเคล็ดลับหรือว่ามีหลักเกณฑ์ในการเลือกยังไงบ้างฮะ
ใช่ อย่างที่หนูบอกเลยว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนเราก็ต้องแบบมี UV filter ด้วยแล้วก็แบบทาแบบสม่ำเสมอครับผมจริงๆมันช่วยบำรุงหลายอย่างมากแล้วก็ให้ความสดชื่นจริงๆไม่ได้แค่เรานะคนข้างๆก็แบบสดชื่นไปด้วยได้กลิ่นความหอมแล้วก็เย็นสดชื่นไปด้วย
ครับผม
ตกหนาๆเลยฮะ
อ๋อครับผมได้ครับ
มีคนโหอีกด้วย
พี่ใช้ยัง มีสามแบบนะเราคุยกันแล้ว
อ่ะ
<laughs> อ่ะโอเคครับเนาะเพราะฉะนั้นครับใครที่อยากดูแลผิวพรรณอยากมีผิวพรรณดีครับอย่างซีแล้วก็นุนิวนะครับอย่าลืมครับสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ครับทั้ง3กลุ่มได้เลยไม่ว่าจะเป็นของนะครับ body lotion นะครับ cooling powder แล้วก็ priming lotion นั่นเองนะครับ